สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาพรเทียนยสุดค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ในขณะนี้ค่ะ นั่นก็คือการเป็น TikToker นะคะ การเป็น TikToker นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เราถ่ายคลิปไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรานะคะ ถ่ายคลิปเต้น คลิปร้องเพลง คลิปทำอาหาร หรือว่าคลิปรีวิวสินค้าต่างๆนะคะ มาลงในแอป TikTok ค่ะ แล้วก็ถ้าคลิปที่เราทำนะคะ มียอดคนกดไลค์ คนคอมเมนต์เยอะๆเนี่ย เราก็จะมีรายได้จากการที่คนมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ตรงนั้นด้วย แล้วยิ่งคลิปที่เราทำนะคะ เป็นไวรัลขึ้นมาอีก เราก็จะยิ่งมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น การที่เรามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในแอป TikTok นะคะ จะทำให้เราอ่ะมีโอกาสในการได้รับงานรีวิวสินค้า ก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางในการรีวิวสินค้าลงในแอป TikTok นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะ มีหลากหลายอาชีพมากๆเลยค่ะ ที่ผันตัวเองมาเป็น TikToker นะคะ โดยการใช้เวลาว่างในหลังเลิกงาน ตอนพักกลางวันนะคะ มาทำคอนเทนต์ลงในแอป TikTok เพื่อหวังที่จะมีรายได้ แอป TikTok เนี่ยเหมือนเป็นโอกาสให้กับทุกๆคนเลย ในการสร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้ม แล้วก็สร้างรายได้ไปในตัวตรงนั้นด้วยนะคะ ก็อยากฝากการเป็น TikToker ไว้ด้วยนะคะ เผื่อทุกคนสนใจมันทำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ยืนข้างๆเธออยู่ก็ฉันนี่ไง จะตรงกับใจเธอไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดขนาดเนี้ยเธอต้องรักฉันได้แล้วรู้เปล่า